วันนี้วันที่ 13 เนี่ยอีก 10 กว่าวันก็รู้แล้ว อยากให้ทุกคนเก็บสิ่งนี้ไว้จริงๆ มันแบบเป็นที่ระลึกของเรา ขอให้ซื้อได้คนแรกๆ เพราะว่าการเป็นคนแรกๆ ย่อมมีสิทธิพิเศษเสมอ เราไปคอนโซโล่แทนก็ได้ พูดแล้วนะ ไม่มาโกรธนะ หวังว่าทุกคนจะว่างวันนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีคอนโซโล่จริงๆอ่ะ ควรแบบสักกี่ที่นั่งค่ะ ที่มันจะทุกคนจะไม่ต้องแย่งกันจนเกินไปแบบว่าแล้วมันก็จะขายหมด ใช่ ครั้งที่เรา2,000แล้วก็หมดเร็ว แล้วก็เราเลยคิดว่า เอ๊ะ รอบเนี้ยถ้า
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
ก็รีบมาไลฟ์วันนี้เพราะอาทิตย์หน้าจะไม่ค่อยว่างนะคะทุกคน ตอนนี้เดือนกันยาแล้วนะ ทุกคนเก็บเงินหรือยัง ทุกคนได้เก็บเงินไว้หรือยังคะ บอกแล้วให้เก็บเงินไว้ พอเจอทริปมัสลีไปไม่แน่ใจเลยเขาได้เก็บเงินกันหรือเปล่า พอแบบเจอแบบทริปที่คนให้ในงานมัสลีไปก็เอ้ย บอกให้เขาเก็บเงินนะ เขาได้เก็บกันหรือเปล่านะ เก็บแล้วเหรอ แน่ใจ รอสิ้นเดือน รอสิ้นเดือน หลังบ้านมีบ่อน้ำมันค่ะ โอเค อยากให้เห็นว่าแบบยอดขายไม่ดีนะ ทุกคนต้องช่วยกันนะ สิ้นเดือน สิ้นเดือน ใช่ จริงๆอ่ะ มันก็เหมือนจะมีของแบบออกมาขายอีกหลายอย่างนั่นแหละ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเก็บสิ่งนี้ไว้จริงๆ มันแบบเป็นที่ระลึกของเรา อายายอ่ะ รอประกาศ รอประกาศ ปลายเดือนนะ ปลายเดือน หนูตื่นเต้นไหมอะคะ หนูตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าถือว่าหลายๆอย่างแบบเป็นไปตามที่คิด คือเหมือนตอนแรกมันก็จะไม่เป็นไปตามที่คิด แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีบางอย่างเป็นไปตามที่คิด แล้วเราวันนี้เราก็เลยดีใจพอสมควร ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็อาทิตย์หน้าน่าจะไม่ค่อยว่างด้วย ก็เลยอยากมาไลฟ์ไว้ก่อน หนูตื่นเต้นค่ะ หนูตื่นเต้น spoil สักนิดเหรอคะ ก็เนี่ยที่พูดอยู่ก็คือ spoil แล้วนะ เอาจริง ถ้าบอกกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว ปลายเดือน ปลายเดือน <laughs> บอกแล้วให้เก็บตังค์ ราคาแรงไหมก็แรงอยู่ แต่ว่าเอาจริงๆก็แก้วคิดมาแล้วว่ามันคุ้มนะ แต่ว่ามันก็แรงอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ก็พยายามแบบว่าให้นู่นให้นี่จนมันคุ้มที่สุดอะ แต่อยากให้ทุกคนแบบ เอ๊ะ <laughs> ยังไงดีนะ พยายามจะให้ทุกอย่างเท่าที่จะให้ได้แล้ว ถ้าใส่ตัวแก้วลงไปในนั้นได้ก็คือมีตัวแก้วลงไปในนั้น อะไรนะ มันคืออะไรนะ เกิน 25,000 ไหมหรอ ไม่เกิน 25,000 ค่ะ ไม่เกิน โอเค ถ้ามี 25,000 ถือว่าซื้อได้แล้วแหละ ซื้อได้ ไม่ ถ้าเกิดว่ามีสัก 30,000 ก็ซื้อหลายๆอันก็ได้ ถ้ามีเงินเยอะก็ซื้อหลายอันก็ได้ อยากซื้อแล้วว่า นี่ ขอให้ซื้อได้คนแรกๆ เพราะว่าการเป็นคนแรกๆย่อมมีสิทธิพิเศษเสมอ ทุกคนต้องได้เป็นคนแรกๆนะ เดี๋ยวใกล้ๆถ้าบอกอะไรได้เราจะมาบอกอีกที ถ้าเกิดว่า คือทุกคนรู้ใช่ป่ะว่าเราต้องไลฟ์ทุกๆ10วันถูกไหม1ถึง10 1รอบ11ถึง20 1รอบ แล้วถ้าเกิดหลังวันที่20เราว่างมาบอกอะไรก่อนหน้านั้น เราก็จะมาบอกทุกคนก่อน แต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นไม่ว่างมาไลฟ์ก็ทุกคนก็ต้องรอรู้ทีเดียวพร้อมกัน บอกเลยไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมันให้มันใกล้กว่านี้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นไม่ว่างมาบอกทุกคนก็ <laughs> ต้องรู้วันจริงเลยนะคะ spoil หนักมากแต่ก็เหมือนยังไม่รู้อะไรเลย ใช่ ความตั้งใจของแก้วก็คือพูดให้เยอะๆ แต่ว่าทุกคนก็ต้องยังไม่รู้อะไรนั่นแหละ <laughs> ถูกแล้ว ถูกแล้วต้องยังไม่รู้นั่นแหละ ตอนนี้สำลักความสุขแล้ว เพราะว่าวันนี้มีเรื่องที่ทำให้เราดีใจต่างหาก เราก็เลยกำลังยิ้มตลอดเวลาเพิ่งบอกแม่ไปว่าแม่ไม่ใช่คืนนี้หนูนอนแบบ นอนยิ้ม นอนยิ้มอยู่คนเดียว อันนี้สุ่มไหมไม่สุ่มนะไม่สุ่ม แค่แบบบางอย่างต้องใช้ความเร็วนิดนึงทุกคนต้องใช้ความเร็วนิดนึงเธอเป็นมิตรเหรอ <laughs> โดนสั่งสอนมาแบบนี้ <laughs> เราโดนเลี้ยงดูมาแบบนี้5 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีจำนวนจำกัด ไม่ได้มีจำนวนจำกัดมีเท่าไหร่ก็ได้เลย ไม่จำกัดดิไม่จำกัด ทุกคนมีเงินเท่าไหร่ทุกคนต้องจ่ายมาให้หมด <laughs> ไม่จำกัดไม่จำกัด แต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ถูกแล้วต้องยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร อีก10กว่าวันเองเดี๋ยวก็รู้แล้วใช่ปะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่13เนี่ยอีก10กว่าวันก็รู้แล้วเราไปคอนโซโล่แทนก็ได้ พูดแล้วนะ ไม่มาโกรธนะ หวังว่าทุกคนจะว่างวันนั้นนะคะ เอาอุ้ยอะไรกันเอาอุ้ยอุ้ยคืออะไร <laughs> อุ้ยทำไม อ๋อ อ้าวเราก็ต้องระดับเรามันก็ต้องมีบ้างสิ คอนเสิร์ตอะไรทุกคนก็ต้องได้ดูอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ปลายเดือนนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ปลายเดือน ไม่ใช่ปลายเดือนนี้นะ ทุกคนคิดว่าถ้ามีแบบถ้าเกิดมีคอนโซโล่จริงๆอ่ะควรแบบสักกี่ที่นั่งคะที่มันจะทุกคนจะไม่ต้องแย่งกันจนเกินไปแบบว่าแล้วมันก็จะขายหมดไม่เอาแบบขายไม่หมดเหลือนะอยากให้มันขายหมดเร็วๆแบบ อย่างปีที่แล้วอะรู้สึกว่าขายไม่ใช่ปีที่แล้ว อย่างครั้งที่เรารู้สึกว่าขายหมดเร็วมากแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นดีคอนเสิร์ตอะมันต้องแบบมีคนแย่งกันซื้อหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้แบบหลาย ๆ คนได้ดูแล้วมันก็นั่นแหละทุกคนคิดว่าต้องสักกี่ที่3,000เลยเหรอคะโหฉันมีชื่อเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ3,000 5,000เลยเหรอ5,000เยอะไปนะคิดว่า3,000ทุกคนคิดว่าแก้วแบบมีแฟนคลับเยอะขนาด คือเราแบบแก้วไม่อยากให้มันเหลือไม่อยากให้แบบ อยากให้บัตรหมดอะอยากให้บัตรหมดอะไรเงี้ยคิดว่า 3,000 เป็นไปได้อยู่แต่ 5,000 น่าจะเยอะไป ถ้าเท่าคอนชลาลายอะคือ 4,000 ทุกคนมันคือ4รอบเว้ยรอบละ1,000 คน เพราะว่าตอนนั้นมันโควิดใช่ไหมแล้วมันก็จัดได้แค่รอบละ1,000ประมาณ1,000 4รอบก็ 4,000 อะไรเงี้ยเราอ่ะพูด ไม่น่า 4,000 เยอะไป 4,000 เยอะ 4,000 เยอะไปสัก100ที่ไหมอาจจะได้แย่งกันหน่อยไหม100ที่อะถ้าได้จัดนะถ้าได้จัด สัก100ที่ใช่ครั้งที่เรา 2,000 แล้วก็หมดเร็วแล้วก็เราเลยคิดว่าเอ๊ะรอบเนี้ยถ้า <laughs> มันมีครั้งหน้าถ้ามันมีครั้งหน้า ถ้ามันมีครั้งหน้า 3,000 แบบมันจะโอเคไหมมันถ้ามันเยอะกว่าเดิมมันจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่เราอยากให้คนแย่งกันแล้วแบบอยากให้มันมีความรู้สึกว่าแย่งกันหน่อยไม่ใช่แบบว่าจองเมื่อไหร่ก็ได้ไม่หมดสักทีอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้หลุดมันไม่ใช่ปลายเดือนนี้ทุกคน มันปลายเดือนนี้ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆจินตนาการเราเองว่าแบบสมมติเรามีคอนอย่างเงี้ยแบบว่า 2,000 มันดูจะไม่พอนะคราวที่แล้วแต่ว่าคือแก้วไม่รู้ว่าแบบทุกวันเนี้ยแฟนคลับเรามันน้อยลงหรือมันเพิ่มขึ้นคือเอาจริงๆอะเหมือนว่าอย่างยอดฟอลเราอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนจะลดลงทุกวันใช่ไหมคะคือเราก็ไม่รู้ว่าณวันนั้น 2,000 ที่ที่มันเคยแบบที่คนเคยแย่งกันอะก็ไม่รู้ว่าพอมาวันนี้แล้วอะคนที่แบบต้องการดูมันเพิ่มขึ้นหรือมันน้อยลงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันถ้าเกิดได้จัดมันต้องยังไงนะ เหมือนเราก็เคยมีช่วงที่คนมาจับมือเยอะกว่านี้ถูกไหมทุกคนช่วงที่แบบงานจับมือคนมันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือนะช่วงนั้นที่เราได้ทำคอนเดี่ยวไปอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยที่แบบงานจับมือคนมันก็น้อยลงด้วยความสนใจต่างๆที่คนมีต่อเรามันก็น้อยลงด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้ามีงานขึ้นมาจริงๆคนจะยังสนับสนุนเราอยู่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไปแก้วจะไปซ้อมเปียโนแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะคะก็อย่าลืมเก็บตังค์ไว้หน่อยนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
มี แค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ